คุณขาวันนี้เรามานั่งที่ชายหาดบางแสนอีกแล้ว ฝั่งนู้นน่ะ ตรงนี้นะจะเขียนวงเวียนบางแสนถนนสุขุมวิท เห็นป้ายไหม วันนี้วันอังคารเราใส่เสื้อสีชมพู นี่คุณคนนี้ก็จะใส่เสื้อตามวันเขา ซื้ออาหารมาแต่ไม่ได้เอาช้อนมา ก็ นั่งเล่นกันไปเฉยๆ อยู่ที่หลังรถนี่แหละ หลังรถกระบะของคุณพิลมชายหาดก็อยู่ตรงนู้น นู่นน่ะ วันนี้ไม่มีแม่ค้าขายของไง แต่วันก่อนนะเราพาหลานไปกินที่ตลาดหาดวอนตลาดล่างนะ นั่นแหละ รถของคุณลมจะติดว่าพุทธวจนะด้วยคุณ ก็ทานอะไรไปเล่นๆก่อนก็คือ ก๋วยเตี๋ยวหลอด หน้าต่างๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ยังอยู่ในถุงอยู่เลย แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทานอาหารที่บ้าน เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นู่นทางนู้นนะ ทางนู้นนะไปทางวงเวียนไง แต่ว่าทางนี้ไปทางแหลมแท่น ทางแหลมแท่นนี่ก็คือใกล้บ้านเราแหละเพราะเราอยู่ประมาณใกล้แยกแหลมแท่นเลยประมาณ แค่700 เมตรจะถึงสี่แยกแหลมแท่น คือบ้านเราแหละ ไปนั่งทางนู้นนะทางหาดวอนน่ะ เขาเรียกบางแสนล่างอ่ะ ไม่สามารถเลยเพราะอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ รถเต็มมากกว่านี้อีกเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืน แต่ของเราทางเนี้ย บางแสน ถัดไปจากถนนเนี้ยก็จะเป็น ถนนบางแสนสาย2ซึ่ง เป็น ถนนบ้านเราเอง ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะคนจะแน่นมาก สาย2นะเพราะว่าเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ เหมือนถนนคนเดินแล้วก็ ห้ามรถเข้าช่วงสงกรานต์นะจะแน่นไปหมดเลย โอเค จากตรงนู้นน่ะที่เป็นใหญ่ๆอ่ะน่าจะเป็น เดอะไทนะเดอะไทรีสอร์ทแล้วก็เฮอริเทจด้วย โรงแรมเฮอริเทจเนี่ยก็คือจะเป็นที่ที่ คุณปื้มเขา จะดูแล โอเค รายงานเพื่อนเท่านี้กันนะ สุจิต จันทรจาก YouTube เข้ากันได้เลยนะเพื่อน